ค่ะ เราจะมาแบ่งปันวิธีการไลฟ์สดให้ฉากสวยด้วยโปรแกรม PRISM Live Studio ค่ะ กดเข้าไปเลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนไลฟ์ให้เราเตรียมฉากหลังเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ผ้าประมาณ สาม เมตรค่ะ อย่าลืมดึงให้ตึงด้วยนะ กดปุ่มนะคะ มุมบนด้านซ้ายมือเป็นจุด สาม จุดค่ะ แล้วให้เราไปเลือกตรง Camera Chroma Key News กด Off จาก Off ให้เป็น On เห็นไหมคะ แล้วเราจะเปลี่ยนฉากไปตรง บี จี ค่ะ เลือกตรงรูปภาพด้านล่างอ่ะเราก็สามารถเลือกภาพนะคะที่เราโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ กด Done ค่ะ กด Done อีกรอบนึง เห็นไหมคะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้ว เราสามารถเลือกได้ทั้งไลฟ์ วิดีโอ photo คือถ่ายภาพค่ะ อันนี้จะเลือกเป็นไลฟ์สดนะคะ เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้นะคะ กดตรงคทา แล้วก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ลูกเล่นตามที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับหน้าให้เราดูสวยขึ้นกดตรงรูปยิ้ม เห็นไหมคะ เราสามารถเลือกได้หน้ากลมหน้าเรียวผิวใสขึ้น แค่นี้นะคะ กด Ready ค่ะ เราสามารถเลือกว่าจะไลฟ์นะคะ ที่เฟซส่วนตัว หรือว่า My Group หรือว่าจะเป็นเพจของเราก็ได้ค่ะ พอได้แล้วเราก็กด Go Live ได้เลยค่ะ ได้ภาพสวยๆขณะไลฟ์สดแบบนี้